เรามาดูปัญหางานพิมพ์ สาม ดี ที่เจอในแบบโค้งๆแบบนี้นะ มันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ อ่ะ ใครที่พิมพ์แล้วเจอขั้นบันไดแบบนี้นะฮะ หรือว่าเส้นขอบข้างมันไม่เนียนนะฮะ แบบนี้ รูปนี้ขอขอบคุณรูปภาพผลงานจากพี่นิวสุราชนะครับ ที่ให้เป็นตัวอย่างมานะครับ เอาไว้เป็นบทเรียนรู้นะครับ วิธีการแก้ปัญหา อ่ะ เรามาดูการแก้ปัญหากันนะฮะ ไปที่ slicer เห็นไหมฮะ ถ้าเราสไลด์เป็นปกติแล้วมันจะเป็นขึ้นแบบนี้ มันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะฮะ โอเค วิธีการแก้ปัญหาและดูข้างบนนะฮะ เนี่ย มัน มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ สันมันจะไม่โค้งนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ มัน มันจะไม่โค้งเห็นไหมฮะ เนี่ยนะ อ่า แล้วมันก็จะเป็นขั้นบันได อ่ะ เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เลือกที่ Object นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้ อ่า ซ้ายมือนี้นะฮะ อยากให้ละเอียดไปเลย ศูนย์จุดศูนย์แปด ในที่นี้เราจะลองลองไล่เบอร์นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะฮะ ตัวนี้คือปรับตรงนี้ Layer High ตัวนี้นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ ลองสไลด์ดู มันจะยังไม่ได้นะครับ อ่า ตัวนี้นะ มันจะยังไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพนะ ผมขอตัวใหญ่ๆ เอาสักประมาณ อ่า สิบเซน โอเค ประมาณนี้นะฮะ เอาขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้ โอเค ตัวนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะฮะ แบบนี้ แบบนี้ อ่า ก็ดีขึ้นมานิดนึง แต่ยังไม่ดีพอนะฮะ โอเค เราจะมาปรับตัวนี้ ไฮไลท์ของ cross นี้ก็คือเราจะปรับตัวนี้นะฮะ เพื่อให้ layer high มันดู smooth อ่า กดตัวนี้เลยนะฮะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันได้แล้วนะครับ เหลือตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ส่วนที่มันไม่โค้งนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่า มันจะวิ่งแบบนี้ เราจะต้องปรับนะฮะ ปรับตรงค่า strength นะฮะ อ่า ตรง top surface เป็นตัวนี้ โอเค ลองดูนะครับ ลองสไลด์ดูอีกรอบ เห็นไหมมันจะวิ่งเป็น เป็นวง เป็น เป็นรอบวงกลมแบบนี้ มันจะทำให้งานดูเนียน แล้วก็ลองดูตรงนี้ฮะ มันจะไม่เป็นขั้นบันไดนะฮะ อ่า วิธีการปรับมีแค่นี้นะฮะ ใครอยากได้ละเอียดก็ไปเพิ่ม ไปเพิ่มความละเอียดได้อีกนะฮะ ประมาณนี้ นี่ฮะ อันนี้คือปกติเห็นไหมฮะ เส้นนี้มันจะหนาเป็นขั้นบันไดแบบนี้ พอ adaptive เส้นมันจะเล็กลงนะฮะ แต่มันก็จะเพิ่มระยะเวลานะครับ ต้องแลกมากับเวลาที่นานขึ้นนะฮะ แต่ก็จะได้ผิวชิ้นงานที่เรียบเนียนนะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ตัวด้านบนนี้นะฮะ เราปรับได้สอง สองตัวนะฮะ แล้วแต่กรณีนะฮะ ลองตัวนี้หนึ่งตัวนะฮะ ตัวไหนที่ทำมาแล้วถูกใจเราก็เลือกใช้ตัวนั้น เห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะเป็นโค้งๆแบบนี้ บางงานก็ต้องใช้ตัวนี้ บางงานก็ต้องใช้ตัวนี้ แล้วแต่กรณีนะครับ ตัวนี้จะเป็น top เห็นไหม อ่า วิธีนี้จะทำได้ดีกว่านะครับ ในรูปเราอาจจะเห็นมันเป็นเหลี่ยมนะฮะแต่ว่าพิมพ์จริงแล้วมันจะไม่เป็นนะฮะ อ่าประมาณนี้นะฮะเห็นไหม มันก็จะไม่มีขั้นบันได โอเคนะครับบทเรียนนี้ใครทำแล้ว ได้งานออกมาดีนะครับ ส่งการบ้านไว้ที่คอมเมนต์หน่อยนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และสามารถแก้ไขปัญหาของท่านได้ กดบวกเก้าเก้าเก้าครับสวัสดีครับ